สวัสดีค่ะกลับมาอยู่กับ Himm noi gamer Channel แล้วนะครับ ครั้งนี้เราจะมาเล่นเกม Naval Warfare กันนั่นเอง ซึ่ง Naval Warfare ก็เป็นเกมแบบว่าต่อสู้กันนิดหน่อยนะครับ คือแบบญี่ปุ่นกับอเมริกาอะไรนะครับ มา spawn กันเลย เดี๋ยว remove uniform มันจะต้อง reset ตัวเราก่อน อ่ะ นี่โอเค เกิดเป็นตัวของผมละ Island Sea Island Sea ว้าอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เฮ้ย เป็น เป็น gunner ยิงฮะว่าต้องไปกับคนนี้อ่ะรู้อะไรไหมผม ผม ผมว่า ผมว่าผมไปเอาเครื่องบินเองดีกว่า ไม่แผ่นนี้เออเอออย่าดันสิ จะเอาเครื่องบินก่อน เอ้ย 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 torpedo bomber ไป อืมยิงไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกครับ rush bomber ไปเลยดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆละฮึบ <coughs> ปลาวู้ทีนี้ญี่ปุ่นอยู่ทาง ทางนู้นบินไปเลย นี่ครับ ตรงนี้มีน้ำมัน ถ้าเกิดน้ำมันหมดแล้วก็ตก มีระเบิดสามอัน กระสุนหกร้อย แล้วก็เลือดสามร้อย เลือดของเครื่องบินครับ โอ้ เราไปทิ้งระเบิดกัน ฮะ ดูหน้าสิ ถ้าเกิดเข้ามาดู อ้าว <laughs> ไม่น่าเข้าไปดูแล้วกันเลย มองอย่างนี้แทบไม่เห็นหัว ไป ถึงแล้ว ถึงแล้ว F F เพื่อยิงปืน โย่ เออโอ้ไอ้นั่นสิ ไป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 เออ คนนี้เขาอะไรนะ อย่ามองกันเลยดีกว่าครับ Rush Bomber อืม อีกแล้ว Yes นี่ใช่ของเรา มา Rush Bomber อู้ อ้า ทำไม ทำไม บาย Spot Occupy อะไร สงสัยจะต้องรอไปอีกนิดอีกหน่อย เรา take off ไป บาย นี่เรียบร้อย ไปกันเลย ปุ่น วิ่ง เฮ้ยเรือ ยิงใส่เรือ ใช้ปืนยิงก็ได้ เฮ้ย ตกได้ไงอะ ตกได้ไง ขายยิง ทุกคนมาที่ Island Island C เพราะว่า ก็ มันใกล้ฐาน ศัตรูที่สุดก็เลย ทุกคนก็เลยมาตรงนี้กันนะครับ อืม เฮ้ย เฮ้ยไป yes อู้ได้แล้วได้แล้วไปกันไปกัน แวว ทีนี้ก็ให้มันออโต้ไปสักพักหนึ่งเฮ้ย เผลอกด E <laughs> ว้าย ผมไปเกิดที่ Island B ดีกว่าไม่ค่อยมี อู้ไม่มีคนเลยแหละ <coughs> อย่างนี้แป๊บเดียวก็ไปถึง ไป เอ้ย ญี่ปุ่นญี่ปุ่น ว้า อ่า โอ้โห เพิ่งเกิดเอง โดนยิงตกแล้ว ว้าว Island B โดนยึดแล้วนะครับ อ่ะ มีคนอยู่ในนี้ไหมหวังว่าไม่มี yes ไม่มีคน โดดมานั่นน่ะ ขอให้ไปได้ดีนะครั้งนี้ เกมนี้มันไม่มี logic เพราะฉะนั้นเราสามารถทำอย่างนี้ได้เลย วิ่ง ดูเหมือนเกมนี้จะกระสุนไม่ตกแล้วนะ อย่าโอ้โอ เตรียมตัว อ่ะตุ้ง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 เฮ้ย กดผิดปุ่มอีกแล้ว แง เอาไหม พึบ ยายต้องไปก่อนใคร อ่าเฮ้ย กำลังยิงโผ ว้า ว้า เลื่อนอะไรมาผมทุกคนครับผมว่านะ อืมผมว่าผมบินไปดีไปดีๆดีกว่า แบบ ไม่ต้องไปยุ่งกับพวกเรือ โอ้ เฮ้ย พวกนั้นมันกำลังยึดฐานเรา ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องรีบแล้ว มาอ้าว บาย ฮะ อ่าคอนแค่หนึ่งเอง เออ เอ้ย เรือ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  ขึ้นเรือเรืออย่าเพิ่งไป เรืออย่าเพิ่งไปนะเย่ อืมตรงนี้ตอนนี้เราก็บังคับตอร์ปิโดตรงนี้ มา บังคับตอร์ปิโดก็ไปกันเลย อุ้ย ไปได้ไม่ไกลมากนะขออ่ะ เดี๋ยวมันก็จะ despawn เอง ไปได้ไม่ไกลมากเลย ยา นี่ไงเห็นไหมฮะ ผมบอกละ ไปไม่ถึงจุด B ยา เอาให้ทุกคนเห็นเลย ตอร์ปิโดกำลังกระโดดอยู่ มันกระโดดอยู่จริงๆนะเนี่ย นะครับผมบอกเราเลจมันไม่ได้ไกลขนาดนั้น ปุ๊บ ปืนใหญ่ เฮ้ย ยะ เอ้ย เอ้ย นี่มันหน้าที่ของ เอ้ย ถ้าเกิดกระโดดอยู่บนเรือมันจะผลักเรากลับนะฮะ เอื้อ โดนระเบิดใส่ ว้าว วาย นะ carrier yes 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 carrier ผมชอบพา ผมชอบ carrier part ไหนมากที่สุดรู้ไหมครับ นี่ไง ไอเรือ battleship มันก็จะมี โอ้ ยู เอส เอ หนึ่ง เร็วจังมัด ไอเรือ battleship มันก็จะมีตอร์ปิโด ส่วน carrier ในเกมนี้ก็จะมี missile จรวดนำวิถี ชนะละ ทีมอะไร ทีมอะไร yes yes ยู เอส เอ ยู เอส เอ ยู เอส เอ carrier carrier โอ้ อ่า ไม่ทันละ มีคนขับละ ผมจะรอให้เข้าใกล้ฐานศัตรูมากกว่านี้อีกนิดหนึ่งนะครับ โอ้ย อย่ามาแย่งสิ ไงช่างมันเถอะ ไป ไปไปอ่ะ อย่ามายุ่งกับเครื่องบินของข้า เกือบตก ไปยึดฐานเอ ไปไปไป มา ถ้าเกิด ถ้าเกิดเอาปีกออกทั้งหมดมันก็ดูเหมือนแค่แท่งอะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ย Yes perfect หยุด โย จะไม่มีใครมาช่วยกันยึดเลยหรือนี่ อ่ะลืมบอกไปอย่างหนึ่งครับ ไอ ถ้าเกิดเรามาลงที่เกาะที่มันเป็นที่พวกเรายึดได้แล้วอะ มาจอดสักพักหนึ่งทุกอย่างก็เต็มหมายหมดเลย เช่นเลือด ไอ้ น้ำมันกระสุนเต็มหมายหมดเลย อ่ะ นี่ของเราแล้ว ไป เนี่ยเห็นไหมร้อยเปอร์เซ็นต์ละ เนี่ยไปจุด B ต่อ กลับไปเติมน้ำมันดีกว่า หรือเอาง่ายๆก็คือรอคนอื่น ผมว่ารอคนอื่นบินไปด้วยดีกว่า เข้าปืนใหญ่ซะงั้น อ้าวเรือเมื่อกี้หายไปไหนแล้ว carrier หายเลย เดี๋ยวรอด้วยเครื่องบินลำนั้น ฐานมีจะยึดได้แล้วฮะ เดี๋ยวไปลงจอดตรงนั้นด้วย ดูสิ เรือเต็มเลย ยิงไปสักหน่อยเถอะ ถึงแม้ว่าจะไม่โดน แต่ก็ยิงสักหน่อยเถอะ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ดับเครื่องเอ๊ะยืด ตึง อ่ะ เต็มละ ไปต่อ มีคนไป มีคนไปถึงจุด C แล้วครับ มา ลองไปกัน วู้ พวกนี้สู้กันเองทำไม เออเดี๋ยว สู้กันเองที่ไหนเล่า เอามาศัตรู เอ้ย ศัตรูกำลังจะไปยึดฐาน ไม่ ไม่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 อย่า ไม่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 เอ้ย ฮัลโหล ปัดโถ เกิดไหมไง carrier หน้าไปไกลกว่าแล้ว ยังไปไม่ถึงไหนเลย มี ไป โย โย โย่ไอแลนด์บี ยิงปืนใส่ พังแล้ว ยิงปืนใส่ โอ้ทิ้งระเบิดไปเลยสามลูก rush bomber ไปไปไป ไปกัน เตรียมตัว ยา เอามันมันพังละ เฮ้ย มีเยอะเลย ยาฮ่าต้องหลบกระสุน ยาปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้วอ่ะ ระเบิดหมด ยิงเอาก็ได้อ่า ไม่นะไม่นะไม่นะต้องรีบไปเกิด อี งั้นช่วยฐานได้ไม่ทันแน่ ย่า ไม่มีวัน ไม่มีวันให้เข้าหรอกเออ เอ้ยอย่าคิด ลองเข้ามาสิ มา อ้าว what อะไรกัน นี่มันอะไรกัน เครื่องบินไม่พังแต่เราตาย ฮะ ผมงงแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเครื่องบินเครื่องบิน ต้องไปจุดสีให้เร็วที่สุดเดี๋ยวนะ นั่นเครื่องบินกำลังมาหรือเครื่องบินกำลังจะไปนั่น ผมว่าเครื่องบินกำลังจะมานะ Rush Bomber ไป ฮะ พอใช่พอ แค่ bomber ตอนเนี้ย Bomber ธรรมดาจะมีระเบิดแค่หนึ่งลูกนะเนี่ย นี่ก็หนึ่ง เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนกำลังโดน เออ เกือบชนกันถ้าเกิดชนกันนี่ตกคู่เลยฮะเอ้ย ยา เอ้ยอีกขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน รอด อ้ายมันตามมา เกาะไม่ติดเลยเอ้ยเกาะไม่หลุดเลย ถ้าเกิดเกาะไม่ติดนี่ก็ควรจะชัยโยนะฮะ ควันขึ้นทั้งสองคนแล้วเดี๋ยวมันไม่ได้ควันขึ้นผมควันขึ้นยิง เออตรงนี้มัน เอ้ย เอ้ยอ่า ยา ระเบิดเอี่ยว yes โดน เอ้ย ฮะ เอ๊ะดูเหมือนผมจะรอดแล้วไปทางนู่นดีกว่า เฮ้ยฐานบีกำลังจะถูกยึดเหมือนกัน ตรงนู้นมีเรือต้องระวัง สูงสูง มันจะได้ไม่เห็นเล่า เครื่องบินลำตรงนู้นด้วย หวังว่ามันจะไม่เห็นผมนะ ใช่ไหม yes ไม่เห็นผม ทีนี้ก็อ่า อ่า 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 ไม่มีใครอยู่ในเรือนี่นะ ยา capture เร็ว ฮะ ต้องทำลายก่อน เออ โอ้โอ้เรือญี่ปุ่นมา กระสุนหมด น้ำมันก็จะหมดด้วย มีอยู่ทางเดียวแล้ว อ่า อ่า ตรงนี้ตรงนี้แอบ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  ต้องทำร้ายก่อน โอ้คนมาเกิดคนมาเกิด มีครั้งหนึ่ง มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่ผมแบบแอบอยู่ตรงนี้แล้วไม่มีใครเห็นผมเลย สุดยอดมาก โอเคมันน่าจะเห็นผมละมันเห็นละ ชัวร์เลย ผมผมเคยแอบแล้วนะไม่มีใครเห็น มันไม่ทำอะไรเลย นั่งปืนก็ไม่ได้นะคะไม่ใช่ฐานเราอะ เห็นไหมถ้าเกิดพยายามจะนั่งก็ทำไม่ได้ นี่ ต้อง capture ก่อน ซึ่งต้องทำลายฐานก่อน ซึ่ง respawn ดีกว่า เพราะว่า ทำอะไรไม่ได้แล้ว ยิงปืนธรรมดาใส่ฐานก็ทำอะไรไม่ได้ อืม ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย